แล่นไปเลย
โอ้
ว้าว ทุกคน นี่ เห็นบ่ อันเห็นคัก
ได้กินหลายมื้อโตได้ทุกคนเด้เนี่ย
ให้ของเวลไหม สลัดแก่
ตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วทุกคนเอ้ย บัดนี้ข้อยกับสาวพรกะสิได้เลาะห้วยลงไปหาเลาะเบิ่งหนองสิสระปลานะ เลาะเบิ่งหนองโตแบบเริ่มมันสิเป็นตาสระเป็นตาแห้งเลยนะ หาสระปูสระปลาบัดนี้นะ จักสิได้สิหมานจั่งใดเนาะ บรรยากาศก็ค่ำๆ โตแล้วเด้ โอ้ นกก็ฮ้องแซวๆ เลย นกลงกินน้ำ ไปลุ้นติดตามเด้อทุกคนเอ้ย มันสิได้สิหมานบ่ปลามื้อนี้ เสียงนกฮ้องแซวๆ มากินน้ำทุกคนเอ้ย เด้ น้ำวังหลุมนี่ หนองหลุมนี่ก็มีน้ำนะ เลาะห้วยบนดงบนป่าได้บัดนี้ทุกคนเอ้ย สิเลาะลงไปหาสระปูสระปลาบัดนี้นะ <coughs> สิไปจอบเบิ่งวังโตสระกับหัวหน้าดอนนะทุกคนเอ้ย ว่าสระปีแล้วนี่หมานๆ อันนี้ก็สิไปจอบเบิ่งนะ ปัญหามันเขาสระก่อนหรือบ่ หรือบ่ได้เลิกแล้ว ลุ้นไปนำเดียว สิได้สิหมานหรือบ่ ค่ำๆ แล้วก็สิค่อยได้กลับมานะ มารอบนี้บ่ได้หาเฟิกกุมไฮ่ได้ทุกคนเลย ว่ามาไฮ่ก็โหยมาละ บ่ได้ บ่าวสีเฮาจอบเบิ่งกบ กกแคมห้วยนี่ลงไปนี่นะ ระหว่างย่างมานำทางกันทุกคนเลย พอแล่น แล่นสาดๆ สิ เห็นกระโตมัน ให้มันหกก็ละ จะมันหื้นกกไม้กกเลย กกไม้ใหญ่หลาย กกกระบกหลายแถวที่นี่นะ ก็ได้มาใช่ปะ มีลุ้นเลย หมาไล่มันไวกว่าคน มันสิเลาะลงไปพุ้นละ เลาะลงห้วยบ่อนนั้นวังใหญ่พุ้นละ ใกล้ป่าหลาย แถวนี้มันเป็นทรงป่ากระสะ แล้วก็ป่าไม้ไล่นะ ป่าไม้ไล่ ไม้ไล่หลายขนาด นกลงกินน้ำ คือสิแม่นมีวังน้ำด้วยนะ โอ้โห แซวๆ เลย สิคอยจอบไปทุกคนเลย บางทีพอ นกฮ้องแซวๆ ทางสะพอนก็สะพอนยังเห็นมา ไก่อันจะแซวเลยทุกคนนะ มานี่เห็นบ่อนหมูดุดเด้ หมูแม่โปก ค่อยเจาะไปทุกคนนะ หมูดุดใหม่ๆ เลย บ่อนหมูดุดใหม่ๆ เลยทุกคนนะ แปนหมดเลยเดี๋ยวนี้นะ มันได้ยินเสียงค่อยย่างมาบ่จัก ยังใหม่ๆ อยู่เลย โอ้ หมูดุดใหม่ๆ อยู่เลยทุกคนเอ้ย สิแม่นได้ยินเสียงสิค่อยย่างมาทุกคน โอ้ พอไก่ป่าแกทุกคน บินไปแล้ว บ่เห็นมันทุกคนเอ้ย ยายเด้ ไก่ป่าตัวหนึ่งบินไปแล้ว ยังบินไปทางเลย ถือว่าเฮาเลาะห้วยนะ มีโอกาสได้ยิงหมูทุกคนนะ หมูหรือว่าไก่ป่าไปเลย มันมักมาลงมากินน้ำเด้ เด้ ฮอดหนองเลย เออ หนองนี่เป็นตาสะอยู่บ่นี่
เช็ดลูก เดี๋ยวเขาจะมีเช็ดลูกไปเอาหมูมา
เฮ็ดบ่สะพร
โย ข้อยเบิ่งอันบ่อนหมูแม่น้ำมันนี่เว้ย
หมูแม่น้ำนะ
บ่อนหมูแม่น้ำมันเจ้าเสียว ข้อยเบิ่ง ข้อยนั่งเบิ่งแล้วข้อยเบิ่งห้อยมันปะเจียง ข้อยมาเช็ดลูกหมูมาเช็ด ข้อยจะเช็ด มาแล้วจะเบิ่งสิมันไก่ป่า มันบินมานะ
ไก่ป่าได้ยินข้อยอยู่พี้ บินไปทางเจ้าเขาเฮ็ดว่ะ
เห็นตัวมันคักมาถึงยึดนะ ข้อยตกใจหมดเลยเตอร์เปอร์เซ็นต์
ว่าจะสะหนองตัวนั้นหาแห้งละ
หนองนั่นจะไม่ใช่
จังว่าเลาะลงเบิ่งเลย
อันนี้ก็จะมีอยู่
เบิ่งกันเลย มันเป็นตาสะบ่นี่ สะพรดินไก่ป่าทุกคนเอ้ย
อยู่เบิ่งห้อยหมูป่าอยู่
เพิ่นย้านหมู <laughs> ย้านหมูโคมและเส้น โอ้ อันนี้สิเป็นตาสะเนาะ หาน้ำหุ่นเลยเนาะ จังว่าเลย เลาะเบิ่งก่อน เลาะลงเบิ่งก่อนนะ บ่อนไก่สะนะ จีอยู่เลย บ่อน้ำจังหุ่น นี่มาฮอดหนองสิสะแล้วทุกคนนะ หนองก็เขาเจ้าสะก่อนละ สะลำจักสิได้เจ้าบ่เนาะ เห็นอยู่ได้ปลาบอนเสีย สไลด์ปลาซิวได้บอนได้ ให้สะพรมันสะก่อน
มีแห้งแล้ว มันมีสระน้ำข้อ ขอก็จะไปทุกเดียวมันมีจักดอก โอ้ หอดสูงก็ได้ ก็ นี่ๆๆ โอ้ ลงไปแล้วก็มานโลด ยายชำ
ไปแล้ว
<laughs> ความแล้วว่าลงไปแล้วก็มาน เอ้ย มันออกน้ำคู่นะเฮ้ย น้ำอย่าแห้งนะชำ แห้งแล้วทุกคน เก็บปลานำปลาปั่นก่อน มีปลาเก็บอยู่บ่เฮ้ย
ซักก้อนแล้ว ซักก้อน
เสื้อจะปลาคอก็เห็นตัวตัวตัวนี่ห้องบินนั่นน่ะ
ห้องบินแล้ว
นี่นี่นี่
ปลาคอน้อย
อ้าย ได้แล้วตึงโตทุกคน ปลาคอกั้ง
กั้งน้อย
ปลาคอกั้งน้อย นี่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  นี่ สองตัวแล้วทุกคน นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้จักโต
ไว้ อันนี้ไว้ห้างบินมาละ นี่ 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 โอ้ย ปลาซิวโลดได้นะ
เออ เออ แจ็คมันมี พูนตัวนั้นพูน เจ้ามันมีนี่ฮะ มันหาเงินกินนี่
มันมักชนปลาคอกั้งนี่นะ กินนี่เดี๋ยวจะโตเลยบ่ทันเลย
โอ้ จังค่อยได้ตัวหนึ่ง
มันชนเที่ยวนี่
เฮ้ย เดี๋ยวนี่
<laughs> ปลาเย็น เจ้าย่านบ่เฮ้ย
อย่ามางูนะ นี่ได้ตัวหนึ่ง
มันมักชนปลาคอกั้งไงเนาะ
ชน
นี่ก็ถึงปลาน้ำไม่ฮอดกะ แน่แน่ตัวนี้ น้อยอีหลี
ติดโพดเอา
อย่าบ่
เห็นแล้วทุกคน เห็นอีกแล้วทุกคน
ง่ายบ่เฮ้ย
ง่ายเติบ ส่ำปลากั้งนะ
เฮ็ด เฮ็ดนี่ทุกคน ลุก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  ไม้หัก หันหันหัน หัน
ไม้หักเลย
ได้ยินแต่เสียงปลาเฮ้ย เอาไม้แน่นๆ ไปเลย ปลาตุก ปลาตุก ลงน้ำพู้นละ มีแม้แต่ตัวน้อยเฮ้ย ตัวใหญ่ก็มีเฮ้ย ตัวใหญ่ก็มีเฮ้ย
ตัวใหญ่ก็มีแล้ว มีแฮแล้ว
มึงมาปัน ตัวใหญ่ก็มีเฮ้ย
สุดตัวนี้ละ
สองคนบ่วันนี้
เดี๋ยว เอา โอ้ย เบิ่งก่อน เออ
เออ
เอาเลย ตัวนี้
เอาละ มึงแน่ทุกคน หลายได้ นี่ ตัวใหญ่ก็มี เอาไปเอาที่จะนี่
เอานี่ทิ้งให้นี่
มาซอยบ่าวปันก่อนทุกคน
เห็นบ่ เออ เออ เฮาไว้ เฮา
ข้อยจะเอา ก็จะมันทับมือข้อย เห็นไหมนี่ฮะ เอาตัวออกก่อนเนาะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว บ่แน่ทับหูมัน นี่ บ่ได้ ดิบมาไหนเจ้า
เอาขี้ดิน เอาขี้หินเข้าก่อน
เฮ้ย ไงความมาที่ได้เลย
โอ้ ไงได้ ไงล่ะ ยังไงไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เอาขี้ดินนี่แย่เอาอีกแล้ว
เออ
อู้ เห็นปลาแล้วก็ยังเอาเนี่ยอยู่ทุกคนเลย นี่มันละชนคนน้อยอีก เจ้าเอามาเยอะๆ เนี่ย พอจะกล้าเอามือเฮา
โอ้
ว้า ทุกคน ได้ตัวใหญ่แล้ว นี่ เชิญ เชิญ ค่อยมานี่เฮ้ย เอาคุ้ม คุ้มมาเลย คนเด็ก เด็กจะตัวใหญ่ดูได้นี่ ในหนึ่งตัวเลย อู้ จะพอแล้วมันยังไปตีโฮบี้ ที่ดับมันเลย เสื้ออีกมันนี่
บ่บังวะ นี่ฟ้านี่
มันนอนเลย นี่ทุกคนได้แล้ว มาตั้งข้างนี้
ตั้งเกาะนี่เหรอ ตั้งข้างนี้
ขึ้นขึ้น นี่ ได้อีกแล้วทุกคน
ไปเลย พักก็ได้
ตั้งกล้องก่อนนะ ก็หนาวมาอีกแล้ว
เออ
เอาไปก่อนทุกคน เอากินนี่น่ะ อีท่านี่มดได้ยังอยู่เลย นี่นี่ โอ้ตัวใหญ่ โหบี้ล่ะเอาไปได้ก้อนหินทับโหมันทุกคน นี่นี่ตัวน้อย นี่ ว้าวทุกคน นี่เห็นบ่ ตัวใหญ่อีกแล้ว พอปันกันไหม ไม่มวยตัวอยู่คู่นี่ออกวะ ตัวนี้นะดึงไม่ได้ตัวนี้นะโหมันทับที่ดินนี่ตัวนี้นะ ต้องยกเอ็นใหม่ทุกคนเออเออเออโหมันเอาไม่ได้คือมันออกมาจากไหนก่อน เห็นไหม โหมันเต็งกับอันนี้มันดึงไม่ได้ โหมันออกไปก่อน นี่นี่โหมันคาอยู่นี่
เอาทางนั้นด้วย
เอาทางนี้เลย
มีเล็บแซ่บ
มึงได้ทุกคนขี้หินเต็งบีละ มันรักเขากันละตัวนี้ <laughs> ก็เลยหัวบี้แห้ง
โอ้
ยังอยู่เลยเลยตัวน้อยๆมัน บนที่ตรงมากที่จะไม่มี ไม่ยืมได้ที่จะไม่มีก็ได้ ตรงนี้ที่เราจะใหม่นี่เลย ก็เอาโอ้ย ที่ตรงนี่ นี่นี่ตัวนี้ <laughs> ดีนที่แต่ว่างู นี่ แต่ละตัวโฮบี้มันกูโตทุกคนนะตัวนี้ก็บี้ ตัวนี้ก็บี้อีละก้อนขี้หินเต็ง นี่ตัวนี้ก็บี้อีละ นะฮะ
พลิกไปพลิกมา
ยังอยู่บ่ น่าจะยังอยู่ได้นี่นี่ยังอยู่ เห็นหางมัน ตัวนี้จะน่าจะได้บี้ตัวนี้ นี่ท่านได้บี้ตัวนี้ท่านได้บี้
พลิกก็จุ้มๆครับ
เจ็บเจ็บ
โอ้บนเป็นรูดนี่นะตั้มที่กระแตกระแตที่ตั้มมา
มาเพิ่มเพิ่ม เพิ่ม น้ำก็หลายเลยอันนี้ตัวนี้กัน เจอละ
ปะทางนี้เด้ แต่ว่าเบิ่งคือสิบ่มีปลาทุกคน หนองน้อยๆ นึง
ปานว่ามีได้เลยเป็นหาหนองใหม่ เดี๋ยวก็ได้ทุกคน
แล้วผลมันบนอยู่โง่นหินนี่
จักมันมาแต่
โง่นหินน้อยๆ มันหนักๆ เลยทุกคนเอ้ย งัดก็ <laughs> เพื่อสิงัดได้
ปลาบ่นุ้ย ปลานะ โหเป
โอ้ ปลาโหเปบ่ล่ะ ที่หินเต็งมัน ได้หลายโตตัวได้เลย คุ้มอยู่ได้ งัดขี้หินกะ แต่พอว่าย่านมีปลาหนองน้อยๆ นี่ ข้อยว่า โอ้ย มี ข้อยว่า
อยู่น้ำติงลิงอยู่
ข้อยอ่านว่ามันเฮาโง่นหินได้จ้ะ นะ อยู่คลองอีกผมได้ อยู่คลองแช่น้ำ แล้วจึงมาเทาะโฮมเดียวทุกคนเลย บัดนี้มาเทาะโฮมเบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนทุกคน มันสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เทาะใส่คุก่อน แล้วจึงเอาเข้าคลอง เอาเข้าคลองแล้วก็ไปล้างแล้วก็มื้อบัดนี้
แล้วบ่ เทาะโฮมเดียวก่อน นี่สิปลาน้อย หมดแล้วบ่ หมดแล้ว ยังปลาซิวตัวหนึ่ง นี่ เห็นบ่ พอได้อยู่ได้กิน หมานอยู่ได้
หลายเติบเนาะ
ตัวก้นคู่
โอ้ ตัวเคือก็หลายอยู่ได้
<laughs> ตัวบีก็หลาย
ตัวเคือเป็นตัวโหบีแล้วปุละแป๊บเลย หมานๆ ทุกคนเอ้ย เนี่ยเทาะเฮอสะพอนเทาะเฮาคลองแล้วไปล้างมันนี่ ล้างแล้วพอเดี๋ยวกลับมานี่ ค่ำละ เมื่อค่ำละยังมืดยังขับรถยาก ทางมันก็ยากเด้ ทางขี้ฝุ่น คันคนหลายจะสระหนองหลุมทุกคนเอ้ย หนองหลุมนะยังเลิกเลย ได้หลายปลาสระหนองหลุม นี่หนองนี่นะมันเลิก แล้วก็มันมีทางสระขึ้นทุกคนเลย นี่ หนองนี่คือสิหลายเติบ มันเลิกมันยาว มีทางสระขึ้น สระขึ้นเทิงก็ยังมันอั้ง ไหลลงคือเก่า นี่ มื้อหน้ามื้อในพุ้นละ มื้อนี้ค่ำละ เดี๋ยวล้างปูล้างปลาแล้วก็มื้อมื้อนี้ พออยู่พอกินแล้วทุกคนเอ้ย ไว้มื้อหน้ามื้อในอยากมาหาอีก ย่างเลาะเบิ่งหนองแล้วก็ย่างขึ้นมา สะพอนเพิ่นล้างปลาอยู่ทุกคนเอ้ย เทาะโฮมเดี๋ยวใส่คลองแล้วก็ล้างแล้วก็สิเก็บเครื่องเก็บของเมือได้บัดนี้ เครื่องคลองพู้น โอ้ ลื่นอยู่ล้าแล้ว พอได้อยู่ได้กินนะทุกคนเอ้ย หากินตามห้วยตามฮ่อง ตามธรรมชาติ ตามป่าดงคาดอน
มานำแม่นำมาเนาะ ได้ทั้งไก่ ได้ทั้งปลา
เห็นบ่
หมูกะคันมีเจ้ากี่ข้าวจะบ่ได้ผู้จัก นี่ล้างแล้ว แล้วได้มาขายบนด้วยหั่น ตกออกมาละ
ໄຂເບິ່ງປາກ່ອນ.
ມັນກໍຂີ້ເຫຍື້ອ.
ໄຂໄດ້ສະພອນ ເຈົ້າໄດ້ຄົນໝານນະ.
ແຕ່ວ່າມັນຍັງມືດແນ່.
ຫຼາຍໂຕເຕີ ຫົວແປລູກປຸດປິດ.
ມືເທາະເສື້ອກະຊາມຢູ່ເຮືອນພຸ້ນລະ ຈັ່ງເຫັນຄັກ.
ໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ໂຕໄດ້ທຸກຄົນເດ້ນີ້.
ມື້ແຕ່ມື້ນີ້ຕ້ອງອັນນັ້ນໄວ້ຕູ້ເຢັນ. ປານີ້ມັນຢູ່ນຳນ້ຳບາດານບໍ່ໄດ້. ເອົາມືປີກາຍໃຫ້ຕາຍໝົດ.
ເກມເຄື່ອງເກມຂອງມານີ້ ຄ່ຳລະ ຕາເວັນຈະຕົກດິນເລີຍ. ໄກເຕີບໄລຍະທາງມື້ນີ້ກະ ຖືວ່າຍັງຢູ່ໄດ້ ຢູ່ໂງ່ນຫີນນີ້ກະເອົາບໍ່ໄດ້ ງັດຂຶ້ນມີແພ້ທຸກຄົນເອີຍ. ກະຍັງ ກະຍັງໂຕນ້ອຍ ຍັງມີຫຼາຍດອກ ຍັງກະເລີ່ມຈະແຫ້ງມາ ເລາະລົງເຕີພຸ້ນກະບໍ່ມີວັງ ມີແຕ່ວັງດຽວ.
ຄືວັງດຽວຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ ວັງດຽວຫຼຸມຫັ້ນ ຫາມັນຍາວກໍລະ ມັນເລິກ ສະບໍ່ແຫ້ງ. ໂອ້ ຄ່ຳແລ້ວນະ. ເກມເຄື່ອງເກມຂອງເມື່ອກ່ອນບັດນີ້. ຫຼັງຈາກທີ່ເກມເຄື່ອງເກມຂອງເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເດີນທາງກັບບ້ານແລ້ວບັດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ມາມື້ນີ້ກະສອງຜົວເມຍ ໂອ້ຍ ໝານໄດ໋ ມີແມ່ນໄດ້ສອງຜົວເມຍກະເລ່ນນ້ຳເຕົ້າໄດ໋. ສອງຜົວເມຍມາຫາກິນກະໝານໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋. ສະເພາະເມື່ອວານນຳເພິ່ນ ເພິ່ນເວົ້າ ໄດ້ໄກ່ໄດ້ນົກ ກະໄກ່ນະມັນຖືກແຮວຢູ່ແລ້ວ ຂ້ອຍມາຜູ້ດຽວຂ້ອຍກະໄດ້ <laughs> ມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຈະມາຜູ້ດຽວມັນມີຖືກກໍມີ
ມັນຖືກແລ້ວແລ້ວ. <laughs> ໝານໄດ໋ ໝານກັບມາກັບສະພອນ ໝານໄດ໋ ໄດ້ປູໄດ້ປາກະຫຼາຍເຕີບ. ມື້ນີ້ກະເມືອຢູ່ເຮືອນ ເມືອຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານພຸ້ນລະ ໄດ້ຂອງຢູ່ຂອງກິນມາຕ້ອນຫຼານລະ. ເມືອກະຍິ້ມເປີຍແລ້ວ ຫຼານນ້ອຍສອງຄົນກະ ພົບພໍ້ດຽວຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານພຸ້ນທຸກຄົນ ມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ກະແລ່ນນັດເລີຍ
ນີ້ ຄ່ຳມືດຕຶດຕາລະ. ພໍດີຂັບລົດຈັກກະ ໄລຍະທາງກະໄກເຕີບນະ ທາງກະຍາກເດ້ ເຮົາເມືອ
<laughs> ແມ່ນໄດ້ພາຂ້ອຍລົງ
<laughs> ຂີ້ຝຸ່ນກະຫຼາຍ ຂາມາກະຍັງພາສະພອນເຈີຊ້າຍເຈີຂວາລະ
ກຸແຕະ
<laughs> ຂາເມືອນີ້ເມືອມືດຈະພໍແຮງແລ້ວ. ມື້ນີ້ພົບພໍ້ດຽວຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານທຸກຄົນນະ. ແຕ່ຕອນນີ້ກະມາຮອດເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນເດີ. ມາຮອດກະຮອດຕາເວັນເຕີບໄດ໋ 4 5 ໂມງ 6 ໂມງມາຮອດນະ.
6 ໂມງຕາເວັນມາແຕ່ເຊົ້າ
6 ໂມງມາຮອດ ແລ້ວກະໄວ້ເຄື່ອງໄວ້ຂອງກະພໍດີສະຫຼຸມສະລິມມືດ. ເອົາໄປອັດແບ້ອັດໄກ່ອີກຂ້ອຍນະ. ເຮົາມາກະສະພອນເພິ່ນຊິເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະ. ດັງໄຟ ເຮັດເລີປາແລ້ວຕົ້ມບໍ່?
ປານີ້ນະ ອີແມ່ວ່າເຮົາຕົ້ມໝົດ ແລ້ວກະເວັນລົງວັດມື້ອື່ນແດ່ ແລ້ວກະເຮົາກິນມື້ແລງນີ້ແດ່. ເພາະວ່າວັດມາຮອດເດ້ ທຳບຸນນຳ. ເຕະຊິນີ້ກໍເນາະ ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່ໄປອັນນັ້ນກໍໄດ້ ນີ້ມັນລະດອງນີ້.
ตัวใหญ่ก็ได้สองน้อง สามทั้งตัวนี้ ตัวนี้ห้าม
เบิ่งทางเตาไฟกับสะพอนมันค้างหม้อต้มปลาขึ้นแล้วเด้อทุกคนนะ นี่เพิ่นปรุงเครื่องเรียบร้อย ใส่เกลือแป้งโน่แล้วก็กระเทียม มะเร็นโทซิเคอร์ ใบขี้หูดทุกคนนะ ถ้าน้ำฟดก็สิได้เอาปลาลงเนาะ ส่วนแม่นี่กินข้าวละ
มันจะบ่ลงไปข้าวค่อยเด้อ
กินข้าวกับเพิ่นนั่นล่ะ
ต้มไก่ป่า
ต้มไก่ป่าเพิ่นย้ายเอามาแล้วบ่ เออแซ่บบ่
แซ่บอ่ะ
โอ้โหได้มักบ่แม่นแลสีนโตๆโน่ๆแล้วแหละ โอ้โหสองเธอสดโลดน้ำกัน
ปลาที่เลี้ยงนะ
นี่สะพอนมันก็มาเซาะเก็ดปลาทุกคนเลยสิต้มหมดเลยนะปลาที่เอามามื้อนี้นะ เพราะว่าสิลงค้ำย่ออยู่วัดมื้ออื่นได้ฮอดคุ้มฮอดโน่ยละ
ตัวนี้ซื้อเก็ดกันจนเฮ้บ่ตัวหูหน้าเก็ดกันยังไม่ยังมี เก็ดยาจังใส่ตำหลัง เก็ดชมก็เป็นหมกปลาโคอยู่ป่านั้น
แซ่บเลย
เป็นที่เอ็ดส้มอีก
ซีนแมงสมัด
กันนี้ลงวัดซื้ออันนี้ก็จะลงวัดไหม
ไปรอบหน้าพุ่นล่ะ นี่โตจำนี้พอดีเลยเห็ดชม
เนาะ
ซีนสมัดแซ่บนะ
ไม่หอดเช้าคนนี้ไม่ได้นับมึงเนาะว่าได้จักโตว่าจะน่าจะหอดมือสาวมันตัวน้อยตัวใหญ่จังเลย
เอ้ยปลากะทางสะพอนเพิ่นมาเซาะเก็ด เซาะเก็ดใส่ขี้ล้างเรียบร้อยทุกคนเลย สะอาดงามตาเลย รอแต่น้ำต้มฟดอันนี้นะ น้ำต้มฟดแล้วก็เอาลงเลย
ขอดู
ฟดเลย เสียงฟดโอกเลย ปลาลงก่อนทุกคนเลยวันนี้
อ่ะ กูย
ต้มปลากะสุกแล้วนะทุกคนเอ้ย
ปรุงแล้วด้วย
นี่ ปรุงก่อนบัดนี้
ก็มาปรุงตรงนี้นะ จักโต
อันนี้ตักเฮ็ดมา
สาม สี่โตแล้วได้
เฮ็ดแจ่ว
เอาห้าโต ตัวน้อยมันเกิน
แจ่วปลาทุกคนนะ แจ่วปลากอกั้ง แนวไว้ลงวัดมื้ออื่นเช้า
ไว้ลงวัด เดี๋ยวมัน
นี่ค้างหม้อ สิโลผักกินกับแจ่วปลา ຜັກກະເອົາຢູ່ໂຊນນີ້ທຸກຄົນນະ ຜັກດັງຂົມ ຜັກດອກຜັກ ແລ້ວກະຜັກຂົມໜາມ ຜັກຂົມພ້າວ. ໝໍ້ຟົດຈັ່ງເອົາລົງໂລະ. ນີ້ປາກະໃບເອົາກ້າງມັນອອກຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວແຈ່ວພໍກິນນີ້ນະ. ນີ້ອາຫານການກິນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ແຈ່ວປາກັງ ແຈ່ວໝຸນ ນີ້ກັບໂລຜັກ ນີ້ຜັກສະຫຼັດກໍຍັງມີຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ຕົ້ມໄກ່ທີ່ເອົາມາແຕ່ປ່າມື້ເວັນນີ້ ບໍ່ແມ່ນຈະກິນກ່ອນອີ່ມເລີຍ. ນີ້ແຈ່ວຈ້ຳກະ ມາກິນເຂົ້າແຊບໆເດີທຸກຄົນ ອາຫານແລງມື້ນີ້ ອາຫານແລງແຊບໆເດີ ແຈ່ວປາກັງກັບໂລຜັກແຊບໆອັນດຽວ.
ເຂົ້າອັນນັ້ນເລີຍ
ແບ່ງແມ່ນນັ້ນໄດ້ບໍ່?
ໝໍ້ພຸ້ນ ອັນນີ້ປົ່ນມາໂຕມັນຍັງໝໍ້ຄົນລະນີ້.
ເອົາ ເຂົ້າແລງແຊບໆເດີທຸກຄົນ.
ມາທຸກຄົນ
ແຈ່ວປາກັງ
ແຈ່ວປາໂລຜັກ. ໃຫ້ໄປຂົມເກວແມ່
ສະຫຼັດແກ່
ເອົາງານປັກບົງພຸ້ນນະ.
ເອົາແມ່ນ ອີ່ມແລ້ວບໍ່ແມ່ນ?
ເອີ ຊິຄຸນມາກິນ ກັນຄຸນກັບຜູ້ເສືອ.
ເອົາໄປໃກ້ມື້ໄປຊ້ຳ
ໄມ່ໄປບໍ່ ໄມ່ໄປມາ
ແຕ່ເຮົາກໍໄປມື້ໄມ່ໄປນະ ປາໄກ່ກໍໄປ ໄປກໍໄມ່ໄປ ວັນນີ້
ຄັນຝົນມີຕົກ. ວ່າມານີ້ກໍທັງລົມທັງຝົນ ທັງມາເຫັບ ເຮົາຂຶ້ນມາແມ່ເຖົ້າເດ້ ຫາມາເຫັບເຖາະ <coughs> ມີມາຢູ່ແລ້ວ.
ຢູ່ຕະຫຼາດ
ໂຍ ຢ້ານ ເອົາ ທຳມະດາ ມີເຖົ້າໃຫ້ແລ້ວ ນີ້ມັນຫາວັນທີ 30 29 ໄປ 30 ມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນ ເອົາໄປແຕ່ອັນນັ້ນ ຈະໄດ້ຕົກເທົ່າໃດ
ມັນຮອດ ຮອດຈັກໂມງ?
ໃຫ້ຍົກກໍ
ຄືເຊື່ອບອກເບິ່ງອັນຄືເຊົ່າຊັກອີນັ້ນເຖາະ.
ສົງການພຸ້ນນະ.
ເອົາໄປ ມັນຍັງພໍຄຳວ່າ ທີ່ເພິ່ນຢາກພຸດ
ເຫັນເດີແມ່ ພະຍາຄຸດນີ້ ພະຍານາກນຳບໍ່?
ພະຍາຄຸດກໍມີປີກ ຈົບແຫຼມ.
ສະແດງວ່າໄປສູງ ຜັກອັນນັ້ນກໍມີເອົາ
ຍ່າງນັ້ນແຫຼະ ມາສ່ວນ
ຫາກໍຄືເບິດກົກໄມ້ແລ້ວມັນຕຸຍໄວ້ຫາ.
ทุกคน ตอนนี้ข้อยกินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วนะ ลงมาตะลางแล้ว ลงมาเฮือนใหญ่แล้ว โอ้ กินข้าวอาหารแลงมันก็แซ่บโน่นะ กินแจ่วปลากั้งกับลวกผัก แล้วก็ต้มไก่ป่ามาแต่ดงนั่นแหละ เว้นนี้ได้ วันนี้ก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในก่อนทุกคน ฮ้อนเอาขนาดเลย คือสิฝนจะตกแต่เบิ่งนะ อาบน้ำพอแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนแล้วทุกคนนะ ซั่นคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ละ ขอขอบใจสำหรับผู้ติดตามและรับชม คลิปหน้าพ้อได้ใหม่ทุกคนนะ ขอบใจหลายๆ